สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยเลขลับหรือเลขดับนะฮะ เลขดับในที่นี้ก็คือเลขที่จะไม่มาในงวดวันที่สามสิบตุลานะครับ อันนี้เป็นสูตรหวยลาวนะครับ ก็ ตัวสีแดงก็เป็นเลขที่ ไม่ได้อยู่ในเลขลับนะครับคือเป็นเลขเด่นนั่นเองนะครับ มีเลขสามเลขเก้าเลขศูนย์นะครับ เอามาจากไหนนะครับก็คืออันนี้เป็น สี่สูตรแรกนะครับก็ จะมีอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้เลขสอง สี่ สอง แปดนะครับเป็นเลขลับหรือเลขที่จะไม่มานะครับเป็นเลขดับ แล้วก็ อันนี้ จะเป็น อีกสองสูตรนะครับเป็นสูตรที่ห้ากับสูตรที่หกนะครับอัตราการชนะ ในงวดล่าสุดจะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือเลขสองแปดนะครับก็จะไปซ้ำกับอัตราการชนะ ของสี่สูตรแรกที่อยู่ใน อัตราที่สูงนะครับก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เป็น อัตราการชนะที่ต่ำแต่ไปชนกับสูตรอัตราการชนะที่สูงก็ ชนถือว่าชนกันนะครับก็เลขสองแปดก็น่าจะไม่มานะครับ ก็อันนี้จะ อยู่ที่สูตรที่ หกเจ็ดแปดเก้านะครับ สูตรที่หกเจ็ดแปดเก้านะครับก็จะเป็นเลขสี่สองห้านะครับเป็นเลขกลับหรือเลขที่ดับ หรือเลขที่คาดว่าจะไม่มานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น สูตรที่เก้าสิบ เออไม่ใช่ สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ จะได้เลขหกหนึ่งเจ็ดนะครับ อัตราการชนะจะอยู่ที่ แปดสิบ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ จะได้เลขหกหนึ่งเจ็ดนะครับ รวมแล้วนะครับก็จะ ได้ประมาณนี้ในที่มาตามที่เกริ่นไว้ ข้างต้นนะครับ เป็นเลขเด่นนะครับ ตัวอักษรสีแดงนะครับ สามเก้าศูนย์คาดว่า จะเป็นเลขเด่น ในงวด วันที่สามสิบ เป็นหวยลาวนะครับ โอเคครับผมสามารถ อาจจะเป็นเลขเบิ้ลก็ได้นะครับสามเก้าศูนย์นะครับจะเป็นเลขเบิ้ลก็ได้อาจจะเป็นบนอาจจะเป็นล่างนะครับไปกลับสลับกันเองนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับชอบก็ เล่นนะครับไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับผม ส่วนตัวอักษรสีดำนี่ก็จะเป็นเลขดับหรือเลขหลับ หรือเลขที่คาดว่าจะไม่มานะครับโอเคผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปนี้มีไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นส่วนใครที่อยู่ประเทศลาวก็ขอให้โชคดี ถูกหวยรวยทรัพย์หมดนี้กันทุกคนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอทุกคน สุขสมหวังในทุกๆเรื่องขอทุกคนโชคดี มีเงินใช้กันทุกคน สวัสดีครับผม